ภูมิมานี่เร็ว สวัสดีครับยามดึกนะครับ นี่ทรงผมใหม่นิดนึง พอดีมีหลายท่านถามเรื่องโซลาร์เซลล์มาภูมิมานี่เร็ว มานี่สวัสดีครับ เด็กนอนดึกนะครับ วันนี้เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะ ตอนนี้เราใช้โซลาร์เซลล์อยู่ใช่ไหมครับตอนนี้เนาะหลอดไฟเนาะ เป็นคืนแรกที่ใช้โซลาร์เซลล์นะครับตอนนี้ไม่ได้ใช้ไฟบ้านเลยนะ นี่คือแสงสว่างจากโซลาร์เซลล์ใช่ไหมเจี๊ยบ นะครับสว่างมากเลยนะครับนี่แค่2ดวงนะข้างในนี้ดวงละ10วัตต์เท่านั้น นะครับ ใครที่สนใจจะทำพวกระบบโซลาร์เซลล์นะครับนี่เนาะ
ฮะ
พี่สวัสดีครับ
อะไร
<laughs> เห็นพี่ถามโซลาร์เซลล์นะครับแอร์ติดเรียบร้อยแล้ว
อะไรอ่ะ
นี่ครับพี่วันนี้ใช้ลองมาตอนนี้ติดให้ที่บ้านแม่เนาะห้องตัดเย็บเสื้อผ้านะครับนี่เนาะห้องตัดเย็บผ้า ตอนนี้ใช้ไฟ2ดวงนะครับเป็น DC นะครับกระแสตรง ของอะไรนะ ยี่ห้ออะไรนะ CTL มั้งรู้สึกนะ10วัตต์นะครับ2ดวงก็20วัตต์อันนี้เปิดตั้งแต่ตอน กี่โมงนะ6โมงนะ6โมงจนถึงตอนนี้ แบตลงไปนิดหน่อยนะครับ เนาะ เดี๋ยวสรุปยังไงดีเดี๋ยวสลับกล้องก่อน นะครับนี่เนาะ ตอนนี้เหลืออยู่แรงดันแบตเตอรี่12.3 โวลต์นะครับตอนนี้เนาะเปิดมาประมาณหลายชั่วโมงแล้ว นะครับ เซ็งสนใจไหมเซ็ง ติดโซลาร์เซลล์เนี่ย ตอนนี้อันนี้ดูว่านี้ตอนนี้ใช้2ดวงนี้นะครับสว่างมากเลยเนาะ นี่นะครับห้องเย็บเสื้อผ้านะครับ
อะไรอ่ะ
ห้องตัดเสื้อผ้านะ
เขียนอะไร
ภูมิยังไม่นอนเลยใช่ไหมภูมิ นั่น
เขียนอะไร
วันนี้ทดสอบระบบใช่ไหมเจี๊ยบ
เรา
เอา อันนี้เปิดตั้งแต่ตอน วันนี้เปิด3ดวงเนาะด้านนอกอีกดวงหนึ่งนะครับเนาะตอนนี้เนาะเปิดตั้งแต่ตอน6 โมงเย็นเนาะ
อุ้ยอันนั้นไม่ได้ลูกมันลบไม่ได้
ตอนนี้กี่ทุ่มแล้วตอนนี้กำลังจะ 4 ทุ่ม
ลบไม่ได้ เดี๋ยวให้เขียนเอา
6 7 8 9 10เนาะประมาณ4 ชั่วโมงแล้วนะครับตอนนี้เนาะ
เอาสีเขียวมาให้หน่อย ปากกาเขียว
นี่เหรอ เด็กยังไม่นอน
นี่ภูมิมาภูมิ
จะเขียนนี่เหรอสีส้มไหม สีส้ม เอาไหน นี่เหรอ ใครที่อยากติดตอนนี้เนาะ
สีส้มมาโฮมา
โซลาร์เซลล์ตัวเลือกหนึ่งเนาะตอนนี้เนาะ
เขียน
ราคาแผงมันก็ถูกลงด้วยตรงนี้นะฮะ อันนี้ใช้ไฟจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเลยนะครับตอนนี้เนาะเก็บไว้ในแบตเตอรี่แบตนี้ก็ รู้สึกว่าจะเป็น50 แอมป์เนาะ ให้60 แอมป์60 แอมป์ นะครับเป็นแบตรถยนต์ทั่วไปนะครับแล้วก็ แล้วก็ยังไงนะ ดึงโหลดนะครับตั้งตัวชาร์จไว้ดึงโหลดไว้ที่ประมาณ 30% เนาะไม่เกินนั้นเดี๋ยวถ้าเกินนั้นเดี๋ยวให้มันตัด แต่ตอนนี้ 30% ที่ดึงออกมา ก็ยังไม่หมดนะครับตอนนี้เนาะ 4-5 ชั่วโมงแล้ว
แอบเบาเสียงเพลง
ตอนแรกตั้งใจว่า จะไว้ จนถึงเที่ยงคืนน่าจะถึงอยู่เนาะถ้าเปิด2ดวง3ดวงเนี่ยตอนนี้ถ้าดึงโหลด 30% ของแบตเตอรี่รถยนต์นี่ก็น่าจะถึงเที่ยงคืนครึ่งหรือว่าตีหนึ่งน่าจะได้อยู่นะครับตอนนี้เนาะ วันนี้ให้ดูนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้แม่ขอ
นี่คือไฟจาก แบตเตอรี่ที่เก็บมาจากโซลาร์เซลล์วันนี้เนาะ ตอนนี้พอประกอบเสร็จมันก็จะเจอปัญหาอย่างหนึ่งก็คือรู้สึกว่าแบตมันเล็กเกินไป
ใส่นี่
จริงๆแบตนี้น่าจะเป็นสัก100แอมป์นะครับแต่ว่าพอดีมันหา100แอมป์แล้ว มันยังไม่ได้หามือหนึ่งที่มันราคาถูกๆเนาะ <laughs> ก็เลยเอาตัวของ60แอมป์ตัวนี้มาใช้ก่อนนะครับ60แอมป์ก็ถือว่าใช้ได้แต่ว่า แผงที่ซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นแผง mono นะครับแผง mono นะครับแรงดันมัน18โวลต์แต่ว่า มันออกเนี่ยกำลังมันอยู่ที่18กว่าวัตต์เนาะแต่ว่าวัดจริงเนี่ยโวลต์ลอยได้ประมาณ20กว่าหรอเนาะ21 22โวลต์เลยนะครับ แล้วก็ตอนนี้ พอมาต่อกับแบตเนี่ยก็บอกว่าปกติเมืองไทยหรือว่าชาร์จตัวไปเนี่ยโซลาร์เซลล์ก็จะใช้เวลาชาร์จประมาณสักกี่ชั่วโมงนะจ๊ะ5ชั่วโมงเนาะ แต่ปรากฏว่าวันนี้ใช้แผงตัวนี้ชาร์จแบตตัว60แอมป์ตัวนี้เนี่ย ประมาณไม่ถึง2ชั่วโมงเต็มแล้ว นะครับจากแบตที่เหลือครึ่งลูกเนาะไม่ถึง2ชั่วโมงก็เต็มแล้วนะครับแล้วก็วันนี้ก็ใช้เองทั้งวันเลยนะครับใช้สำหรับ เปิดพัดลมเนาะพอดีมันมีตัวอินเวอร์เตอร์อยู่ตัวหนึ่งนะครับแปลงไฟได้150วัตต์แปลงมาเป็นกระแส pure sine wave หรือว่าไฟบ้านเนาะไฟบ้านก็แปลงมาใช้พัดลมวันนี้ได้ประมาณทั้งวันอ่ะเพราะว่าไฟที่มันออกมาจากโซลาร์เซลล์มันเยอะเกินเนาะมันเยอะเกินกว่าที่ชาร์จลงในแบตมันก็เลยดึงมาใช้ในการต่อตรงได้เลยนะครับวันนี้เนาะ
ลงมาลงมาทางนี้ดิ
อันนี้คือใครอยากต่อโซลาร์เซลล์นะวันนี้ไลฟ์ให้ดูว่ามันก็น่าสนใจดีสำหรับพลังงานนี้เนาะ ตอนนี้ต่อแบบ off grid นะมันยังไม่ on grid เดี๋ยวถ้าอนาคตถ้ามีงบสักหน่อยเดี๋ยวอาจจะต่อ on grid นะครับ
ภูมิ
เนาะ
แม่ทำงานอยู่
ตอนนี้เด็กยังไม่นอนนะภูมิยังไม่นอนใช่ไหม
อย่าทำอย่าทำอย่าทำเดี๋ยวรถมันดัง
นะครับวันนี้อยู่บ้านแม่นะครับวันนี้ติดไว้บ้านแม่เลยเนาะบ้านแม่ยง
โอ้ยแม่ทำงานอยู่
นะครับ ใครสนใจอยากจะถามเรื่องระบบหรือว่า
แม่ทำงาน
ยังไงนะก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะครับอันนี้ก็ไม่ได้เก่งเรื่องระบบนะศึกษาเอาเองแล้วก็หาข้อมูลมาสักระยะหนึ่งแล้วก็มาทำนะครับตอนนี้เนาะเดี๋ยวถ้าใครมีข้อมูลอะไรน่าสนใจเนี่ยเดี๋ยวเรามาแลกเปลี่ยนกันนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับเพราะว่า
โอ้ย
แหล่งพลังงาน มันใช้ฟรีเนาะเขาเรียกว่าโซลาร์เซลล์นี่เนาะมันมาจากแสงพลังงานแสงอาทิตย์เนาะถ้าเรามา apply หรือว่ามาประยุกต์ใช้แล้วก็ ควบคุมต้นทุนอะไรดีๆมันก็คุ้มอยู่นะครับตอนนี้เนาะ อ๋อ อ๋อยสวัสดีครับอ๋อยเอ้าภูมิสวัสดีครับย่าอ๋อยแล้วสวัสดีครับย่าอ๋อยก่อนสวัสดีครับย่าอ๋อยแล้ว
สวัสดีครับก่อน
ป้าบอกว่าแอนหน้ากลมไปนะ
สวัสดีครับก่อนภูมิสวัสดีสวัสดีสวัสดีทุกคนก่อนเร็ว
พี่ออมหลับแล้วเหลือน้องภูมิยังไม่นอนนะตอนนี้เนาะ
สวัสดีทุกคนก่อน
นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวว่าจะตัดผ้าอีกนิดนึงช่วยจะตัดผ้าแล้วก็เดี๋ยวจะ ขึ้นไปนอนแล้ว แต่ว่าตอนนี้กำลังดูเรื่อง อะไรนะ เรื่อง power เรื่องกำลังของแบตเตอรี่เนาะ
ทำงาน
ตอนนี้ก็ถ้าติดไฟคืนหนึ่งประมาณสัก กี่หลอดนะตอนนี้4หลอดเนาะ4หลอดหลอดละ10วัตต์นี่ก็คือรับได้อยู่นะประมาณ 5-6 ชั่วโมงนี้ได้อยู่แล้วเนาะ
โอ๊ยอย่าเคลียร์นะ
นะครับ ตอนนี้เนาะ อนาคตก็จะ
ไปละไปละไปละแม่ไปละ
มาประยุกต์ใช้กับเครื่องตัดผ้าเนาะแล้วก็พวกตู้เย็นเครื่องแอร์นะเดี๋ยวอนาคต มีแผนไว้อยู่ว่าจะ ลองอาจจะทำ off grid แต่ว่าใช้วัตต์แล้วก็โวลต์ปรับโวลต์ขึ้นหน่อยนึงแล้วก็ใช้วัตต์เยอะๆแล้วก็ใช้พวก
นั่งเลยขึ้นไปนั่งเลย
อินเวอร์เตอร์ที่แปลงเป็น pure sine wave นะ
เร็ว
สักประมาณสัก 3,000 วัตต์อย่างนี้นะน่าจะอยู่นะ <laughs> นะครับนี่เนาะให้ดูแสงสว่างจากหลอดโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะเนี่ยเห็นไหมสว่างเยอะไหมครับ
ไปอาบน้ำดีกว่า
นี่แค่สองหลอดเนาะหลอดละ10วัตต์เอง2หลอดเท่านั้นนี่นะครับ2หลอดนี้ วันนี้ทดลองระบบเลยนะครับ สว่างมากสว่างมาก เซ็งก็อยู่นี่เซ็งนี่ เซ็งกักตัวครบ14วันยังเซ็งว่าเมื่อวานเนี่ยอะไรนะโชว์เมนูไก่ย่างว่า2ชั่วโมงกว่าจะได้กินนะ ไม่รู้ทำเองหรือว่าขับรถหา2ชั่วโมง <laughs> แล้วก็มาย่าง ก็ได้กิน เซ็งสนใจไหมเซ็งนี่โซลาร์เซลล์เซ็งติดไว้ที่บ้านสักกิดเพื่อไฟดับเวลาฝนตกเซ็ง เวียติดไว้ตอนนี้ติดจากว่าสื่อสั่งออนไลน์เนาะสั่งพอร์ตสั่งแผ่นมันออนไลน์แล้วก็ได้มาเสร็จก็มาหามาสั่งออนไลน์นั่นแหละพวกตัว charger อะไรต่างๆออนไลน์มันจะถูก นะครับออนไลน์มันจะหาได้ง่ายหาสเปคมาได้ด้วย นี่นะครับ ต่อโหลดก็แบบต่อบ้านๆก่อนตอนนี้นี่นะครับต่อมาเสียบแบบนี้ก่อน ตัวของ DC จริงๆไม่มีหรอกแต่ว่ามา mark เอาว่าขั้วบวกขั้วลบอยู่ตรงไหนนะครับ นี่นะครับตรงนี้อันนี้ห้องน้ำด้านนอก ห้องน้ำด้านนอกแล้วก็จะมี หลังบ้านอีกจุดหนึ่งหลังบ้านก็จะมีอีกนะครับนี่เนาะ ส่วนโหลดตัวนี้ก็ต่อเผื่อไว้แล้วนะครับปลั๊กตัวเมียแบบนี้เนาะ นะครับ เอาง่ายๆก่อนนะครับนี่นะระบบบ้านๆก่อนใช้งานได้ก่อนนะครับตอนนี้นะไม่ได้เอาสวยก่อนเดี๋ยวถ้าเกิดว่ามัน work ก็เดี๋ยวจะวันสองวันนี้เดี๋ยวเคลียร์งานเสร็จก็ จะทำบอร์ดนะบอร์ดแบบว่าดีๆหน่อย นะครับนี่แบตก็แค่60แอมป์ นะครับ60แอมป์ก็ถือว่าวันนี้น้อยเกินไปเพราะว่ามันโซลาร์เซลล์มันชาร์จลงมา ชั่วโมงนึงตอนแดดแรงแดดแรงๆนี่มันก็จะลงมาประมาณเท่าไหร่เนาะ ประมาณ9แอมป์อ่ะ9แอมป์ถึง10แอมป์นะครับแต่ว่ามันเอาลงมาชาร์จเองนี่แค่ไม่กี่แอมป์ ดังนั้น กระแสเหลือเฟือเลยนะนี้เนาะสามารถใช้ต่อผ่านโดยตรงได้เลยนะวันนี้บายพาสก็ออกมาได้เนาะ นี่สายโซลาร์เซลล์ที่มาจากข้างนอก นะครับตอนนี้วางไว้บนหลังคานะครับตอนนี้ <laughs> ใครสนใจเรื่องโซลาร์เซลล์ใช่ไหมภูมิมาพูดคุยกันได้เนาะตอนนี้เนาะ รู้สึกว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะทำระบบใหม่ใช่ไหม ภูมิตื่นเต้นไหม ทำโซลาร์เซลล์ใหม่ตื่นเต้นไหม อ๋อ ไม่คุยแล้วเหรอตอนนี้ง่วงนอนเหรอลูก ง่วงนอนหรือยัง นะครับ ใครสนใจเรื่องระบบโซลาร์เซลล์เดี๋ยวมาพูดคุยกันได้นะครับเนาะมาแลกเปลี่ยนกันดีกว่าเนาะ หาข้อมูลจาก YouTube หาข้อมูลจากไหนเนาะเยอะมากนะครับนี่นะวันนี้ใช้นี่ทดลองเลยสว่างมากแค่2ดวงนี่ในนี้แอบเชียร์หน่อยหนึ่งใครจะใช้โซลาร์เซลล์ นะครับ2ดวงนี่สว่างมากเลยนะครับวันนี้นะอยู่บ้านแม่เนี่ย วันนี้ใช้ กระแสใช้ไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ที่เราเก็บไว้ในแบตเตอรี่อย่างเดียววันนี้นะครับนี่เนาะ อนาคตต้องไปเปลี่ยนแบตใหม่เนาะแบตรู้สึกว่า60แอมป์นี่มันเล็กไปทีนี้โซลาร์เซลล์ชาร์จแค่ไม่ถึง2ชั่วโมงเต็มนะครับวันนี้เนาะ บอกแล้วว่ากระแสมันมาเยอะนะครับแล้วก็ตัว charger เราตั้งได้ว่าเราจะให้มันชาร์จเท่าไหร่ตัดที่เท่าไหร่นะครับเนาะ อันนี้วันนี้ไล่ดูกัน นั่งไหม มานั่งวันนี้เราติดห้องให้ห้องยายเนาะไว้เย็บผ้าไว้ดูไฟส่องสว่างเนาะ กลางวันวันนี้เราทดลองใช้ระบบ Pure Sine Wave แล้วเนาะ ใช้อินเวอร์เตอร์แปลงเป็นไฟบ้านอันนี้เนาะพัดลมก็หมุนได้นะครับต่อแบบว่าจากแผงโดยตรงเนาะ แล้วก็มา run พัดลมรู้สึกว่าจะ60กว่าวัตต์เนาะอันนี้เนาะ แล้วก็ต่อโอ้ใช้งานได้นะครับช่วงแดดแรงๆนี่แอมเหลือเฟือเนาะกระแสเหลือเฟือเลย แรงดันก็ไม่ตกอยู่แล้วนะครับพวกนี้เนาะเป็นแผง mono ใช่ไหม นะครับ เด็กไม่ยอมนอนก็เลยไลฟ์สดให้ดูหน่อยหนึ่ง ง่วงหรือยังภูมิ
ว่า
ง่วงแล้วเหรอสวัสดีครับนี่
ครับ
แล้วเต้นยังไงนะ แพนผมอะไรนะเพชรผมคอดบิบบับบิบบับ
ดีดีดี
ดีดีเหรอชอบดีดีเหรอดีดีอ่ะเดี๋ยวร้องยังไงนะดีดีอ่ะ
ดีดี
ดีดีเหรอ
ดีดีดี
<laughs> นะครับนี่เนาะอันนี้ก็อีกหลอดหนึ่งอันนี้หลอดนี้ยังไม่ได้โหลดเนาะตอนนี้ข้างในก็แค่ใช้2หลอดก็พอแล้วตอนนี้เนาะ2หลอดตอนนี้ก็คือแบบว่ามันสว่างเยอะมากเลยใช่ไหมภูมิ นี่นะครับถ้าดูไปโดยรอบเนาะตอนนี้ที่บ้านแม่เนาะครับ นี่เนาะ อันนี้คือไฟจากโซลาร์เซลล์อย่างเดียวเนาะ อ้าวไม่ใช่ว่าโซลาร์เซลล์อย่างเดียวทีก็เรียกว่าไฟที่เราชาร์จมาจากโซลาร์เซลล์เมื่อตอนกลางวันเนาะตอนนี้เราก็มาเก็บไว้ในแบตเนาะแบตเตอรี่นะครับแล้วก็แบตมัน60แอมป์60แอมป์แต่ว่าตั้งโหลดไว้ที่ 30% นะครับเมื่อกี้คำนวณก็60แอมป์ 30% ก็ใช้ได้อยู่ประมาณถ้าเราต่อโหลดวันนี้โหลดกี่โหลดนะโหลด2โหลด3โหลด4โหลดเนาะ4โหลดตอนนี้ ได้ประมาณ6ชั่วโมง นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้เดี๋ยวพ่อให้ทุกคนดูโซลาร์เซลล์กัน เด็กมันไม่ยอมนอนใช่ไหม ผมจะดูอะไรนะดีดีเหรอ
ดีดี
ดีดีเหรอ ดีดีเด็กมันชอบเพลงดีดี ตอนนี้แอร์จะหน้ากลมนิดนึงนะครับ ดีดีเหรอ ดีดีนะอะไรไงนะดีดี
ดีดีอ่ะ
ดีดีนี่เนาะ
ดีดี
มันไม่ยอมนอนนะครับเด็กนะ นี่นะครับเมื่อกี้คำนวณนี่นะครับ ไฟสว่างเยอะไหมเยอะเนาะ นี่นะครับห้องเย็บผ้าเนาะของแม่นะครับนี่อำเภอพญาเม็งราย นี่นะครับ นี่หลอดไฟเหมือนที่แจ้งเมื่อกี้นะเหมือนที่บอกเมื่อกี้ก็คือเปิดมาตั้งแต่ตอน6 โมงนะครับตอนนี้เนาะ6 โมงตอนนี้4 ทุ่มแล้ว ก็หลายชั่วโมงแล้ว6 7 8 9 10 4 ชั่วโมงกว่าแล้วตอนนี้นะครับแรงดันยังเยอะอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ก็ต่อโหนดมาอีกโหนดหนึ่งนะครับเปิดเลย จะได้สว่าง นะครับนี่เนาะ 12.3 ยังอยู่เนาะ ตัว charger เนี่ย charger นี่ตั้งไว้ที่ เท่าไหร่นะ ที่ตั้งไว้ที่ว่าสมมติถ้ามันเหลือแค่11 แอมป์เอ้ย11 โวลต์ให้มันตัดออกไปนะครับตอนนี้ยังไม่ถึง นะครับนี่เนาะตัว node BB3 นะครับตัวนี้ charger ตัวนี้ก็ถ้าติดโซลาร์เซลล์ก็ซื้อได้ตามออนไลน์เนาะ100 กว่าบาทเองนะครับตัวนี้สเปคตัวนี้คือ20 แอมป์ นะครับตอนนี้20 แอมป์คิดว่าเหลือเฟือสำหรับการใช้ที่บ้านอย่างเดียวนะเรื่องเกี่ยวกับ เรื่องอะไรนะเรื่อง อะไรนะเรื่องกระแสที่ใช้ตอนนี้นะเพราะตอนนี้หลักๆตั้งใจว่าแค่ใช้แค่หลอดไฟอย่างเดียวก่อน หลอดไฟแล้วก็อาจจะมีถ้าตอนกลางวันแดดแรงๆจริงๆก็อาจจะต่ออินเวอร์เตอร์หน่อยนึงนะครับ อันนี้ไล่ให้ดูนะครับตอนนี้ตื่นเต้นนิดนึงติดโซลาร์เซลล์เองครั้งแรกนะ แล้วติดแล้วมันใช้งาน มันพัฒนาเทคโนโลยีไปเยอะเหมือนกันเนาะที่ไล่ดูนี่ก็คือว่าตอนแรกเราคิดว่ามันจะไม่สว่างเท่านี้ หรือว่ามันจะลากไหวไหมเนาะภาษาบ้านๆคือมันจะลากไหวไหมปรากฏว่ามันเหลือเฟือเลยเนาะตอนนี้เป็นประเด็นก็คือเรื่องแบตเราอย่างเดียว แบตเรานี่รู้สึกว่า <laughs> มันเล็กเกินไปเดี๋ยวต้องหาแบตสักประมาณสัก100 แอมป์หรือไม่ก็หาอีกสักลูกหนึ่งมาพ่วงเนาะพ่วงเป็นแบบขนานก็ได้เนาะใช้ก่อนใช้งานก่อนตอนนี้นะครับ เนาะแล้วอนาคตถ้าเกิดว่ามันมีงบเพิ่มขึ้นก็อาจจะต่อเป็น เพิ่มแผงอีกเพิ่มแบตอีกแล้วก็ต่อเป็นอนุกรมเพื่อให้มันปรับเป็น 24 โวลต์ตอนนี้ใช้ไฟ 12 โวลต์อยู่ นะครับถ้าเป็น 24 โวลต์เนี่ยมันก็จะดีหน่อยแต่ว่ามันจะได้กำลังเต็มที่กว่า แล้วก็มันจะเข้าอะไรนะถ้าศึกษามันก็จะเข้าในเรื่อง ของการแปลงเป็นอินเวอร์เตอร์ในการใช้กระแส AC นะหรือว่า Pure Sine Wave เนี่ยมันก็จะได้ง่ายขึ้น ได้เต็มยิ่งขึ้นเนาะนะครับ นี่นะครับ อันนี้แค่ปิดไฟนี่ก่อนนะเดี๋ยวปิด นี่นะครับ สว่างมากนะสองดวงนี่สว่างมาก นี่นะครับ สองดวงอยู่นี่นะครับ อันนี้หลอด 10 วัตต์ของ CTL เนาะ10 วัตต์เท่านั้นนะครับ เป็น daylight เนาะเป็นแสงสีขาว นะครับ นะครับ อันนี้ไลฟ์ดูแค่นี้ก่อนพอดีเด็กไม่นอนด้วยใช่ไหมภูมิ สวัสดีครับทุกคนก่อนเร็ว ไหนโซลาร์เซลล์อยู่ไหนหลอดไฟอยู่ไหนหลอดไฟอยู่ไหน ภูมิเห็นหลอดไฟอยู่ไหน สว่างไหม สว่างมากเลยใช่ไหม นะครับ เอาเป็นว่าใครสนใจนะ ใครสนใจที่จะพูดคุยเรื่องโซลาร์เซลล์หรือว่าปรึกษาเนาะมาพูดคุยกันดีกว่าเพราะว่าไอก็ไม่ใช่เก่งเนาะ เป็นการศึกษากันแล้วก็ถ้าเกิดใครมีข้อมูลดีๆ เดี๋ยวจะได้มาปรึกษากันแล้วก็ได้ลองดูเนาะเดี๋ยวนี้ ต้นทุนมันต่ำลงมาเยอะเลยนะ เหมือนแผงเนี้ยแผงได้มาราคาแค่1,900เองอะนะครับตอนนี้เนาะ170 วัตต์ mono ตัวนี้1,900แล้วก็ ถ้าเป็นแบตเตอรี่ก็แบตละลูกละถ้ามีมือสองก็ใช้ได้อยู่เนาะแต่ว่าถ้าเกิดว่าทำระบบดีๆก็แบตใหม่ก็ประมาณ 2,000 กว่า 3,000นะครับ แต่ว่า ถ้างบถึงอยากให้ใช้แบบตัวอะไรนะ ลิเธียมฟอสเฟตหรือไม่ก็จะเป็นตัว Deep Cycle เนาะ Deep Cycle มันจะดึงได้เยอะกว่า ตอนนี้ใช้แบตรถยนต์อยู่แบตรถยนต์มันจะดึงได้ประมาณ 30% เนาะถ้าดึงเยอะกว่านั้นมันจะมีโอกาสแบตที่จะเสื่อมก่อนเวลาอันควรมันเยอะ นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้แค่ดึงไว้แค่ 30% 30% นี้คำนวณก็คือถ้า4หลอดนี้ตอนเราเปิดตลอดเวลาเลยเนี่ย ถ้าเปิดตั้งแต่6โมงแล้วตั้งแต่พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า6โมงจนถึงมันได้ประมาณจนถึงประมาณตีหนึ่ง นะครับ แต่ว่าตอนนี้ถ้าเราปรับเหลือแค่2หลอดหรือ3หลอดนี้ก็จะได้ยาวกว่านั้นนะครับ แต่ว่าประเด็นคือตอนนี้ถ้าเราเพิ่มแบตให้มันแอมมันเยอะขึ้น แล้วก็ตัวโซลาร์เซลล์ตัวนี้170วัตต์นี่รับไหวอยู่แล้ว ถ้ามันแอมมันเยอะขึ้นนะครับ ตอนนี้เนาะตั้งไว้เลยว่าเยอะขึ้นแล้วก็ แอมเท่าเดิมแต่ว่าแบตเตอรี่มันขนาดใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็สามารถเก็บไฟได้เยอะขึ้น สามารถเปิดทั้งคืนได้เลยก็ได้เนาะ แต่ตอนนี้แบตมันแค่60แอมป์เองนะครับแบต เนาะ <laughs> เอาอีกเหรอเอาเพลงไหมเพลงฟังเพลงเหรอ ชอบไหม ชอบเพลงอะไรนะชื่อเพลงอะไรนะ ดีดีเหรอ ดีดี นะครับ <laughs> อ๋อครับพี่ขอบคุณครับพี่เดี๋ยวไปสวัสดีครับสวัสดีครับไปก่อนเดี๋ยวสวัสดีครับเดี๋ยวสวัสดีครับก่อน ยังไม่นอนที่ป้าเดี๋ยวยังไม่นอนที่ครับนอนดึกป่ะอยู่บ้านย่านี่นอนดึกเลย พี่ลองติดแร่ในบ้านนะครับติดได้ในบ้านนี้บ้านเรา เวลาฝนตกไฟดับก็ได้ก็ใช้ได้ครับ วันนี้ชายแท่นลอดไฟในบ้านได้เลยสว่างแจงบ้านเราบ้านเราแจงหมากแจง อันนี้ชายโซลาร์เซลล์อย่างนี้ครับเนี่ยซ่องรอด แจงตัวเลย <laughs> สว่างมากเลยใช่ไหม อันนี้เจี๊ยบขึ้นผ้ายังตัดไม่เสร็จเลยตรงนี้นะผ้านะครับนี่เนาะ จะตัดอีก อนาคตก็จะพยายาม จะเอามาใช้กับเครื่องตัดผ้าได้ด้วยเนาะเครื่องตัดผ้ามันกี่วัตต์เนี่ยอันนี้ลืมดูเลย เครื่องตัดผ้าตัวนี้มันวัตต์อยู่ตรงไหนนี่ เครื่องตัดผ้า200วัตต์นะครับตอนนี้ใช้200วัตต์200วัตต์ต่อไปถ้ามีอินเวอร์เตอร์ตัวละพันวัตต์หรือไม่ก็ 3,000 วัตต์นี่ก็เอาไหวอยู่ นะครับยิ่งเป็นกลางวันนี้ดึงเพิ่มแผงอีกแผงนึงแล้วก็ดึงกระแสมาได้เลยเนาะ200วัตต์เพิ่มแผงอีกสัก แผ่นละ300วัตต์อีกสักแผงหรือว่า2แผงก็ได้เนาะเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ ต่ออนุกรมก็ได้ขนานก็ได้เนาะถ้าต่ออนุกรมเนี่ยวัตต์มันจะได้โวลต์มันจะได้เพิ่มขึ้น นะครับ แอมป์เท่าเดิมแต่ว่าถ้าต่อ เขาเรียกถ้าต่อขนานเนี่ยแอมป์เพิ่มนะครับกระแสเพิ่มแต่ว่าโวลต์เท่าเดิมนะครับเดี๋ยวต้องมาศึกษากันอยู่นะครับเรื่องนี้เนาะ ครับแต่ตอนนี้ใช้12โวลต์12โวลต์ตัวนี้ก็โอเคนะครับตอนนี้เนาะ รู้สึกว่า ดูจากเครื่อง charger แล้วเราก็ไม่ต้องกังวลเรื่องที่ว่าแบตเราจะเสื่อมเร็วหรือไม่เร็วเนาะ charger มันจัดการให้เราหมดเลยตอนนี้นะครับนี่เนาะ นะครับตอนนี้มันดึงมานะจำนวนโวลต์เนี่ยไม่ต่ำเลยนะแต่ว่าตอนชาร์จเต็มที่เนี่ยเช้านี้ชาร์จเต็มที่เนี่ยมันได้ขึ้นตัว charger ตัวนี้มันตัดอยู่ที่ 14.4 โวลต์นะครับเป็นค่ามาตรฐานเลยค่ามาตรฐานที่แบตเตอรี่เราจะไม่ระเบิดไม่บวมไม่อะไรต่างๆนะครับมันจะโอเคตรงนั้นเลยแล้วก็พอเราดึงกระแสสักพักหนึ่งพอเราโหลดออกมาเยอะๆเนี่ย มันก็จะปรับกระแสลงมาเพื่อที่จะอยู่เท่านี้ นะครับไม่ต่ำกว่า12ตอนนี้เนาะอันนี้ก็จะใช้สบายเลย นะครับตัวนี้เนาะ ส่วนสายเนี่ยสายก็ถ้าเป็นกระแสตรงเนี่ยก็หาสายที่มันกระแสวิ่งดีๆหน่อยเนาะมีขดลวดที่ใหญ่นิดนึงเพราะว่ามันจะทนความร้อนทนอะไรพวกนี้ด้วยเนาะกระแสมันจะได้มาเต็มๆนะนี่เคล็ดลับนะครับ ตอนนี้เนาะต่อโหลดไว้ บ้านๆมากเลยตอนนี้นะครับอันนี้วันนี้ใช้แบบว่าทดลองก่อนเลย นะครับคืนนี้นะว่ามันจะได้แค่ไหนเนี่ยครับ ขั้ว DC จริงๆแล้วสั่งเบรกเกอร์ DC ไปแล้วเบรกเกอร์ DC ยังไม่ได้ สั่งไปแล้วทาง Shopee แล้วนะครับยังไม่ได้แต่ว่าตอนนี้ก็เลยมา apply มาประยุกต์ก่อน มา DIY ก่อนใช้ของเนี่ยของระบบไฟคู่ขนานนะครับมาทำตัวนี้เนาะ แล้วก็มา mark ไว้ว่าขั้วบวกอยู่ไหนขั้วลบอยู่ไหนนะ <laughs> เอาใช้งานได้ก่อนนะครับทดลองได้นะครับตอนนี้ โอเคสำหรับการ ไลฟ์โซลาร์เซลล์เราไลฟ์แค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวจะพาภูมิขึ้นไปนอนแล้วใช่ไหม ง่วงหรือยังครับ นะครับนะครับท่านไหนสนใจที่จะพูดคุยเรื่องโซลาร์เซลล์หรือไม่ก็มีข้อมูลดีๆเรื่องโซลาร์เซลล์นะครับสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เนาะ นะครับแอร์ก็บอกออกตัวก่อนว่าแอร์ก็ไม่ใช่เก่งนะแต่ว่าก็ศึกษาเอาแต่ว่าเดี๋ยวถ้าคนที่ดูไลฟ์หรือว่าดูมีข้อมูลอะไรน่าสนใจนะหรือว่ามีความรู้ตรงไหนนะมาแลกเปลี่ยนกันเนาะ นะครับมันสนุกดีนะเหมือนเรา เป็นของเล่นชิ้นหนึ่งนะของเล่นแบบว่าจากที่เราเล่นแบบทั่วไปเดี๋ยวนี้เราก็มาเล่นเพื่อให้มันใช้งานได้จริงๆนะครับแล้วก็ พอมันใช้งานได้จริงๆมันก็จะเป็นอะไรที่ตื่นเต้นเหมือนกันนะแล้วก็มันใช้ประโยชน์ได้จริงๆนี่มันรู้สึกว่ามันก็คุ้มค่าอยู่ในการจะลงทุนมาใช้ดูเนาะยิ่งใครที่มันมีสวนเนาะ มีสวนหรือว่ามีไร่ที่มันอยู่ไกลๆไฟฟ้าก็เข้าถึงบ้างไม่ถึงบ้างอย่างนี้เนาะใช้โซลาร์เซลล์นะสามารถต่อกับปั๊มน้ำต่อระบบส่องสว่างนะอยู่บ้านสวนช่วงนี้นะช่วงโควิดนี่โอ้สบายเลยนะครับ ชาร์จแบตมือถืออะไรพวกนี้เนาะ นะครับโอ้สบายมากนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวรอบนี้ก็เดี๋ยวไล่ดูแค่นี้ก่อนนะครับนี่เนาะ แสงสว่างนะนี่เจี๊ยบนะเจี๊ยบอยู่นี่เจี๊ยบก็ยังไม่นอนนะ เจี๊ยบเป็นไงบ้างเรื่องโซลาร์เซลล์สว่างไหม
สว่างไม่อุ้มไม่อุ้มนี่นี่ดูก่อนเต้นก่อน
สว่างไหม นะครับโอเคสำหรับเดี๋ยวรอบนี้ก็เดี๋ยวขอจบไลฟ์สดแค่นี้ก่อนนะครับนะใครสนใจก็ทักมาพูดคุยได้นะครับเนาะ แลกเปลี่ยนกันนะครับโอเค ใครจะคำนวณเรื่องขนาดแผงเนาะขนาดแผงจำนวนนะแบตเตอรี่นะว่ากี่แอมป์แล้วก็ค่า DOD เขาเรียกว่า DOD ก็คืออะไรนะ Deep of Discharge เนาะ หมายถึงว่ามันดึงได้ลึกแค่ไหนนะถ้ามันเป็นแบตทั่วไปก็มาพูดคุยได้แล้วก็ถ้าใครมีความรู้เรื่องตัวแบตลิเธียมฟอสเฟตนะก็มาคุยได้แล้วก็ จะมีอะไรนะ แบตแบบ Deep Cycle เนาะ Deep Cycle นี่ก็จะต่างจากแบตรถยนต์ของเราแบบนี้หน่อยก็คือมันจะดึงได้เยอะกว่านี้อีก มันดึงได้ลงไปถึงประมาณ 70% ด้วยนะบางยี่ห้อนี่ 75% เลย โดยที่แบตมันจะไม่เสื่อมแต่ว่าถ้าเป็นแบตรถยนต์นี่เขาออกแบบมาสำหรับการปล่อยกระแสเยอะๆตอนที่เราสตาร์ทเครื่องยนต์ดังนั้นหลักการของเขาคือมันจะดึงได้ไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะ 25-30% เท่านั้นดึงเยอะกว่านี้เสี่ยงที่แบตมันจะเสื่อมง่ายมากเลยนะดังนั้นก็เลยตั้งไว้ที่ 30% แต่ว่าถ้าใครมีความรู้เรื่องแบต Deep Cycle หรือไม่ก็จะเป็น ตัวแบตลิเธียมฟอสเฟตหรือว่าลิเธียมไอออนเนี่ยก็มาคุยกันได้เนาะเดี๋ยวจะอยากหาไว้สักหน่อยนึงในการเก็บกระแสไว้ใช้กลางคืนกลางวันนี้เราไม่ต้องห่วงหรอกเพราะว่ามันมีแสงแดด ถ้ามันมีแสงแดดเมื่อไหร่เนี่ยเราก็สามารถใช้งานได้ตลอดนะครับเนาะสามารถเข้ามาระบบ on grid ก็ได้ใครศึกษาเรื่องระบบ on grid นี้ก็เดี๋ยวมาคุยกันนะครับเพื่อลดค่าไฟฟ้าเนาะค่าไฟฟ้านี่ลดได้เลยเผลอๆทำดีๆเนี่ยมิเตอร์ไหลย้อนกลับเดี๋ยวก็เป็นเรื่องกับการไฟฟ้าอีก นะครับเนาะแต่ตอนนี้นี่ถ้าเป็นกลางวันเนี่ยไม่มีปัญหานะครับถ้าเป็นใช้ในบ้านทั่วไปแค่ระบบส่องสว่างระบบการชาร์จมือถือพัดลมสักตัว2ตัวนี่เนาะ นะครับทีวียังได้เลยนะถ้าทีวีไม่วัตต์ไม่เยอะเนาะสามารถใช้ได้เลยกลางวันเนี่ยแต่กลางคืนเราต้องมาคิดคำนวณตรงนี้เลยเรื่องแบตเตอรี่นะครับเรื่อง แบตเตอรี่และเรื่อง load ที่เราใช้ว่าเราใช้เยอะไหมกี่วัตต์ต่อคืนกี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็จะมาคิดตรงนี้ได้ว่าเราต้องหาแบตขนาดเท่าไหร่แผงขนาดเท่าไหร่นะระบบของมันเป็นยังไงบ้างใช้ load เท่าไหร่เนี่ยเราก็มาคุยกันได้เรื่องนี้มันมาคำนวณได้มันก็จะง่ายนะครับ อ่ะโอเคใครสนใจเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวจะไลฟ์ดูเรื่อยๆนะเดี๋ยวจะถ่ายพรุ่งนี้ว่าจะถ่ายลง YouTube ซะหน่อยเพราะมีช่อง YouTube ของเด็กๆด้วยเนาะ นะครับเดี๋ยวจะดูแผงข้างบนด้วยแผงมัน ใหญ่นะถือว่าเท่าเกือบเท่าบานประตูนะโซนนี้แผงใหญ่มากนะขนาดแผงเล็กๆที่เขาติดตามข้างถนนเนาะเป็นไฟกระพริบตอนคืนนี้เล็กๆยังใช้ได้ขนาดนั้นถ้าเป็นใหญ่แบบนี้ยิ่งเป็น mono เนี่ยโหก็ไม่ใช่ยิ่งเป็น mono หรอกเพราะว่า mono และ poly มันก็เหมือนกันนั่นแหละ มันโอ้โหพอยิ่งใหญ่ขึ้นมันรู้สึกว่ากระแสมันก็เยอะ วัตต์มันก็เยอะโวลต์มันก็เยอะขึ้นมามันก็จะดีตรงนี้หน่อย นะครับเนาะ นะครับใครสนใจก็เดี๋ยวมาปรึกษาพูดคุยได้ว่าต้องเลือกขนาดโวลต์เท่าไหร่กี่วัตต์อะไรประมาณนี้แอมป์เท่าไหร่นะครับพวกนี้เนาะแล้วก็แบตเตอรี่ประมาณกี่แอมป์ประมาณนี้เนาะ นะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันได้นะครับสำหรับรอบนี้ก็ bye bye ก่อนพูด bye bye ก่อน พูด bye bye ก่อนสวัสดีครับเด็กง่วงแล้ว
อื
นะครับดู
หลับยัง
แม่เจี๊ยบไม่ได้แต่งหน้านะนี่หน้าสดมากเลยนะนี่
ยัง <laughs>
นะครับเนาะ
หลับ
นี่อันนี้เป็นบรรยากาศห้องเย็บของแม่เนาะนี่จากโค้งจากเย็บตรงนี้นะด้านนอกอีกชุดหนึ่งนะครับอีกเนาะทั้งโค้งทั้งเย็บอยู่ด้านนอกแต่ตอนนี้อยู่ในบ้านก่อนนะครับ ทุกคนสวัสดีครับก่อนบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ครับบ๊ายบาย
ภูมิบายภูมิบายก่อน บายครับ ง่วงอ่ะ
ง่วงนอน